สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมากับ champ trial นะครับผม
เพิ่งจะรู้
ก็วันนี้กิจกรรม 9.9 วันสุดท้ายนะครับ
ว่าฉันเอ ง รักเธอเท่าไร
ก็เกมก็แจกค่อนข้างเยอะนะครับ วันสุดท้ายนะครับนี่
ในวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจ
กล่อง แล้วก็ตั๋วลดภาษี SVIP ตั้ง
ว่าจากนี้
7 วันนะครับ เงินสุ่มถ้าใครสุ่มได้1,000 ก็ถือว่าโชคดีไป
เธอจะต้องไป
นะครับ แล้วก็ B19U นะครับ top 100 บวก5นะครับ
รักของเราคงเป็นไปไม่ได้
ก็กดรับตรงนี้นะครับ แล้วกดยืนยันนะครับผม
โลกฉันดูเงียบงันวันเหล่านั้นไม่อาจย้อนมา
ครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ
วันนี้ไม่เหลือใครมีแต่ตัวฉันและน้ำตา
เอาเฮ้ย ของไม่เข้าเหรอวะเนี่ย
จะต้องทำยังไง ให้เธอขึ้นกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า
อ้าวกำลังส่ งยังไม่สำเร็จเหรอวะเนี่ย
เหลือเกิ
ต้องรอหรือเปล่าครับ
น กลับมาได้
มาครับก็ของได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
กลับมาหาฉัน
นี่นะครับ เราก็จะกดรับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วมาเปิดเริ่มจากกล่องก่อนนะครับแล้วค่อยไปสุ่มเงินนะครับ
ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหมได้โปรด
มาครับเรามีทั้งหมด2กล่องนะครับ จะดูดิว่าวันสุดท้ายเกมว่าจะแจกบวก8ให้เราบ้างหรือเปล่านะ
อาจจะจริง
ลองดูนะครับ
ที่ฉันเอง
ก็ไม่ได้นะครับได้ใบนี้
ยังไม่เข้าใจ
ทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็สุ่มตัง 50M 500M นะครับมาสุ่มตังก่อนเลยแล้วกัน
จึงทำให้เธอผิดหวังและร้องไห้ อยากจะขอ
ดูดิว่า 500M จะออกหรือเปล่านะครับ
เธออย่าเพิ่งไป
ก็ต่ำสุดเลยนะครับ
อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวฉันได้หรือเปล่า
50M ครับผม ต่อไปก็เปิดการ์ดใบนี้นะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ
เมื่อก่อนนี้เคยมีเธอคอยปลอบฉันเมื่อเจ็บช้ำมา
มี MOG หรือเปล่า มันต้องอย่างนี้แหละ MOG
วันนี้ไม่เหลือใครมีแต่ตัวฉันและน้ำตา
แต่ 98 นะครับไรมาก
จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมา
ต่อไปเราจะไปสุ่มตังดูนะครับ
หาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า
ว่าเราจะได้อะไร 1000M จะออกหรือเปล่านะครับนี่กด
เหลือเกิ
เลขหนึ่งไปเลยลากลงมา แล้วกดภาพ
น กลับมาได้หรือเปล่า
ได้แค่ 70M นะครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะครับ
มาหาฉันที่ได้ไหม
แล้วก็เดี๋ยวเปิดอันนี้นะครับ ไล่ดวงไปก่อนนะครับ โอเค
โอกาสฉัน
เรามาที่ทีเด็ดของเรานะครับท็อป100บวก5นะครับ ก็คงไม่ต้องคัดแล้วมั้งครับผม แต่ก็เลวานก็น่าใช้มากนะครับขอให้ได้เลวาน ต่อไปก็กดเลยนะครับ ไม่ต้องพูดมากครับ โอ้โห ไม่ใช่เลวานหรอเบอร์7สเตอร์ลิงนะครับ stat 104นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 1,300 กว่าล้านนะครับ ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ตัวอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็สเตอร์ลิงไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะ โอเค แต่ก็ถือว่า stat 104เนี่ยก็เอาไปตีบวกต่อได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะไปตามเคยนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ตีบวกนะครับ จะดูว่า ตอนนี้ GM ปรับ rate อะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ ฟูลิตนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่บวก8เราก็จะไม่เลิกบวกนะครับ
จะไม่ผิดหวัง ให้โอกาสฉัน อีกสักครั้งได้โปรดอย่าทิ้งรักไปเลย
มาครับเข้าไปกดเลยนะครับ จะได้รู้เรทกันครับว่า มันดีแค่ไหนนะครับ โอ้โห ติดว่าบวก5ก็ เราต้องไปต่อครับ ไปบวก6ต่อเนาะ บวก6เราต้องใช้สูตรอะไรไหมครับ ใครมีสูตรบวก6นะครับ แนะนำมาได้นะครับ
ฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อม
เข้าไปปุ๊บกดเลยดีกว่านะ จะดูนี่ว่าจะติด6หรือเปล่านะครับ แหกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตีบวกกุลิตยังไงเราก็ต้องตีพยายามให้มันบวก8ให้ได้นะครับ โอเค ไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปผมไปด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ยังไงฝากติดตามช่อง champ trial ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ